สวัสดีค่ะ วันนี้นะเรามาที่บ้านยายใช่ไหมคะ เรามาทำบุญกันเนาะ ก็เลยมาทำคลิปแจกสายไหมให้กับน้องๆ โอเคไหม เรามาแจกสายไหมน้องๆกันนะ
เอ็นได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้
อยากกินนะ
ว เอ็นย่ารอก่อนนะคะ ว้าว น่ากินมาก
เอ็นได้สีฟ้านะ ว่าให้กินใส่สีฟ้าอยากกินสีฟ้า
ได้สีฟ้าใช่ไหมคะอาริเอาสีฟ้าใช่ไหมอาเธอร์เอาสีอะไร
ไม่ใช่
อาเธอร์เอาสีอะไรคะ
สีจะเอาสีนี้
นี่ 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 เอ็นย่าได้ไปแล้ว
ย่ากินช้าๆกินช้า
กินช้าๆนะคะ เอ็นย่า น้องๆยังไม่ได้นะ
มาค่ะ มันมีอร่อยจัง
อร่อยจัง โอ้นี่นี่
ๆอลิสชอบสีอะไรอลิส
ลูกค้าตั้งตารอนะคะ
สีฟ้าเหมือนกันเหรอ
ลูกค้าตั้งตารอนะคะ โอ้ย
ผมย่ากินหมดละ
โอ้
เราจะเอาสีฟ้า
รอค่ะ
อันนี้ของอาเธอร์นะแต่ย่ากินไปแล้วย่ารอนะ
ต่อคิว
จะเอาสีฟ้า
ดูดูตั้งตารอมากเลยดูอาเธอร์ อยากกินแย่แล้ว ใช่ไหม อยากกินแย่แล้ว
ชอบ อยากกินเม็ดทำไม
มันยากแล้วนะมันยากแล้วดูสิ อ่ะอาเธอร์ขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับ ถ่ายถ่ายน้องไว้
ว้าว
อยากอยาก
มันชอบเสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วจ้ะ
อยากกินเนอะ
ใจเย็นนะรอคิวนี่อลิสจะได้แล้ว อืมอลิสอลิสจ้องใหญ่เลย
ไอ้ไม่ให้ไอ้ไม่กินเนอะ ให้มาให้มา
อ่ะอลิสเสร็จแล้ว
อลิสได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะด้วยนะ ขอบคุณค่ะด้วย ขอบคุณค่ะ
โอ้ดูสิ
น่าจะเอาสีฟ้าอย่างเดียวอ่ะ
แล้วนี่สีอะไรอ่ะ
สีฟ้า
เหรอเป็นย่าเห็นเป็นสีฟ้าเหรอคะ
ไอ้ใช่สีฟ้าไหม
มามิมองว่าเป็นสีอะไรนะ
ไอ้ใช่ สีขาวเหรอ
เดี๋ยวย่าลองดูว่าเสร็จแล้วดูว่าเป็นสีอะไรนะคะ โอเคไหม ดูหน้านะคะเครียดมากเลย หน้าเครียดมากเลย อยากกินแล้วใช่ไหมคะเครียดไหมคะ เครียดเลยโอ้ย <laughs> อยากกินแย่แล้วทั้งนั้นในตัวเองก็กินอันที่สองแล้วนะ
ย่าดูที่เป็นสีอะไรอ่ะย่า
อย่างเงี้ยดูสิ สีอะไร
สีม่วง
ว้าว อยากกินจังเลยอ่ะกินด้วยได้ไหมคะ
ต้องต้องต้องให้ป๊าต้องต้องให้ป๊าป๊าเอาสีม่วงให้มามี
อุ้ยมีสองสีอ่ะ เหรอแต่อันนี้มีสองสีเลยนะ
อาเธอร์อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมคะ อร่อยอร่อยอร่อย เอ้ยเอ้ย
เนี่ยของอาเธอร์มาแล้วนี่เดี๋ยว
ของอาเธอร์มาแล้ว อันนี้สีอะไร
นี่มีสองสีมีสองสีเลยนะ
โอ้ มีสองสีด้วยเหรอ อ๋อ
ยิ้ม
อ๋อ
โอ้โห
โอ้
หมุนมือช้า
เออ ฟ้าเป็นไงฉลาดแล้วใช่ไหมคะ เยี่ยมค่ะ มีเครื่องมือไว้เพื่ออะไร
ไม่เพื่อกินใช่ไหม
ฮะ
ไม่เพื่อกินใช่ไหม
ไม่ก็กิน
กินค่ะไว้เพื่อกินเลย
อันนี้มาจากค่ะ
อันนี้ของนั่งเลยใช่ไหม ห้ามโดนใช่ไหมคะติดโทรศัพท์ไม่ได้นะคะอลิส
จบดี
กินไม่ได้แล้วนะของปักกี้ ไม่รอดเหรอคะป๊า
กินมันจะเปลี่ยน ไม่รอด
ไม่รอดก็คือใช้มือดีกว่า
เหมือนมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
อะไร
เอาให้มากิน
เอา เข้า
<laughs>
ไม่เข้าไม่
อ่า มีจะลงมือแล้ว
ทำไมพูดเยอะ
ชมพู เฮ้ยสองสีเหรอ
โอ้ผมเสีย
อ๋อ
ม่วง
ใช่
วันนี้
ไหนหมดแล้วได้แค่นี้
สีเปล่า
ใส่แบบนี้มันก็ทำได้แล้วเหรอ
พร้อม รอความร้อน นี่นะคะมีผู้สนใจค่ะกับธุรกิจของเรา ธุรกิจของเรา
ไม้ละสิบบาทค่ะใครจะซื้อไม้สิบบาท
คุ้มไหมวะ
ซื้อแต่ไม้นะ ซื้อแต่ไม้นะเนื้อไม่ได้นะคะ
รอค่ะ คนนี้ก็รอค่ะ
ไอ้ไม่ไปไอ้ไม่ไปเที่ยวเขตโลโซ ปล่อยแล้วเราเดินทางเขาไปเต้นเขตโลโซกัน พา
โอ้ยอมแบบนี้
ไม่ใช่อ่า
สมัยเดียวไหม
ต้องหมุนต้องหมุน
ปีปี
โอ้อันนี้สีสวยนะคะ
ปิดเลย
นี่ได้แค่นี้ค่ะน้าตึง อันนี้ให้น้าตึงค่ะ
เออขอบคุณครับโอ้โหเด็กเด็กกินอะไรนะ เรียกอะไรนะ
เนี่ยอาชีพยูทูบเบอร์ค่ะ ต้องหากิจกรรมทำ
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we
อ่าเอ้ย
อืม
ได้ถุงไหมแม่ ฟินไหมคะ ฟิน อร่อยไหม
แข่งชูดิ
โอ้ย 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 อร่อย อร่อย ชอบไหมคะ ชอบ ชอบมากไหม
อ่าอ่า
ของหวานนะเนาะ ก็คู่กับเด็กๆอะเนาะ อร่อย หืมอลิสถอดโอ้ย โอ้โห ปากเปื้อนแล้วอลิสโอ้ย